วิธีแกะเลยครับเด้อ เปิดฝามันขึ้นมาครับ ตรงนี้มันพอได้อยู่ เอานี่ออกมาครับ เอานี่ออกมาครับ เป็นแบบนี้ ถอดสายปั๊มหมึกนี่ครับออกมา ถอดสายปั๊มหมึกครับออกมา แล้วก็ใส่สลิงครับ นี่ครับ พี่แสง เสียบคนครับ ดูดมาครับ นี่ครับ ให้หมึกมันไหลมานี่ครับ แล้วก็ดูดอีกรอบนึงครับ นี่ครับ หมึกไหลออกมาแล้วครับ นี่ครับ หมึกไหลออกมา พอครับ ส่ำนี้ แค่นี้ก็พอแล้วครับ แล้วก็ทดสอบเลยครับทีนี้ จากนี้นะครับ จากแบบนี้สีบ่มาเลย มาแต่เหลือง หลังจากนั้นก็มา ต้องมาสั่งล้างหัวมันเทื่อหนึ่ง สั่งล้างธรรมดานี่ละ ต่อสายออกมาไว้ สั่งล้างหัวมันทีหนึ่ง นี่ครับ นี่หมึกสิไหลออกมา เห็นบ่ สั่งล้างหัว ให้มันหมึกไหลออกมา รอครับ ถ้าหมึกวิ่งแบบนี้ถือว่าปั๊มปกติ สั่งล้างหัวแล้วหมึกไหลมากับสาย ปั๊มปกติ ปั๊มตัวนี้ปกติ แต่ถ้าเราสั่งล้างหัวแล้ว ตอนแรกถ้าสั่งล้างหัวมันบ่มา แปลว่าปั๊มตัวนี้มันบ่ค่อยดีปานใดมันเริ่มจะเสีย วิธีแก้คือเอาตัวนี้ล่ะ ดูด นี่ครับ เอาสลิงตัวนี้ดูดมาก่อน เพื่อให้ว่าน้ำหมึกมันมานำสายปั๊ม นะครับ ดูดมาปั๊มทำงานปกติ มาทดสอบปริ้นเบิ่งครับ สั่งพิมพ์นะครับ จากดำปกติ เหลืองปกติ แดงหาย น้ำเงินหาย นี่ครับ ออกมาครับ สวย แจ่ม